สวัสดีครับ พบกับช่องลุงเดียลองแลชาแนลนะครับผมเนาะ สวัสดีครับมาตุลาบานแป๊บนึงครับ ได้โอกาสอาบน้ำให้เด็กๆด้วยครับผม สวัสดีนะครับ FC ทุกคนทุกท่านที่น่ารักนะครับที่ยัง ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม นะครับเป็นห่วงเป็นใย เด็กๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีมาตุลาบานนะครับ ก็เลยอาบน้ำ หน่อยเร็วอาบน้ำหน่อยดีๆเอายกขา ปกติก็ปีเหนียวชี้นะอยู่เลยนะครับ เอายกขาดีๆยกขา เอายกขา ยกขา ยกขา หญิงเล็กด้วยเอา เล่นน้ำเอา คือนิสัยเขาก็ชอบเล่นน้ำอยู่แล้วนะครับ FC ก็เห็นอยู่นะครับ นี่จะเป็นร้อนแดดพ้นนะครับมืดพ้น ทำตาจะมีสิทธิ์ตกอีกครับ เอามารอดมา เอา ดูกับใส่ยา ลุงเดียวันก่อนเอาออกไปแล้วนะครับกอง นี่ กัดกันมา ลุดลุยเต็มหมดอีกแล้วครับ หวังว่าก็ไม่มีได้เล่นเนาะ เอายกขารอดยกขาหน่อย เอาฝั่งนู้นด้วยดิอ่ะ เอาฝั่งนี้ด้วยเร็ว ยกขาหน่อยเอา ยก ยกขาหน่อย เอายกขา ยกขาเร็ว ข้างนี้ด้วย เดี๋ยวพลิกฝั่งนู้นด้วยนะ กลับหลังด้วยเอามาดีๆ ยกขา ยกขาเร็ว ยกขา ยกขาเร็ว ดีๆนะครับอ้วนมันตั้งแก๊สเลยนะครับ FC มีพันธุ์ของเขานะครับเพราะว่าพ่อแม่เขา บึกบึนเลยครับ เลือดรอยเนาะ ลาบราดอร์เลือดร้อยครับผม ตัวยิงเล็กนี้ลูกผสม ช่วงกว่าแม่ครับ ไม่ต้องวิ่งนี่หรือไม่ต้องวิ่ง เล่นน้ำกัน เอารอดมาอีกแล้ว เล่นน้ำเอา เอา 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 ได้ยังพอยัง ฮะ พอยัง วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตกนะครับตอนเช้าปานะ <laughs> โดนออเดอร์นะครับพนักงานโลตัส สั่งออเดอร์มาเกือบ20กล่องครับ เป็นผัดกะเพราเนาะกับข้าวผัด เป็นไงอ่ะชอบไหมอ่ะฮะ ชอบไหมอ่ะ หายดีๆ หายร้อนยัง หายร้อนยัง ฮะ เดี๋ยวได้เบลที่ว่าเป็นสายแน่นๆนะเดี๋ยว วันหยุด พาไปกระโดดน้ำบ่อนะพาไปเล่นน้ำในบ่อ คือลุงเดียพาไปแล้วนะครับตึงเป็นสายเบลธรรมดาเส้นเกือบ300ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ แรงมากครับตังดีๆตังบุญรอด พอไปพอแล้ว รอดเอา อีกนิดนึง หันมาฝั่งนู้นบ้างดิฮะ เล่นกันเลยอ้าวพอ เอา หมูวนนอนหน้าบ้านนะครับ หมูวนก็บายใจแล้วก็นอนพัดลม ไงอ่ะเป็นไงอ่ะ หายร้อนยังสนุกไหมอ่ะ ฮะ สนุกกันไหมอ่ะเล่นน้ำ นี่นะครับ FC เห็นไก่ไม่ได้เลยครับแม่ไก่ผ่าลูกเดินกลางๆนี่นะ ไม่ได้เลยครับ เนี่ยมองกันดูดูดู โอ้ ฮะ อะไร เห็นไม่ได้ครับ FC เรื่องไก่นี่ ก็น่าลุงเดียอยู่ยังห้ามไม่ฟังนะครับ นั่น ดูดูไม่เอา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 ดีดีไม่เอา นะไม่เอานะอย่าไปนั่นนะ เข้าใจไหม เออ เดี๋ยวรอดอ่ะอะ ออกมาจากมุมได้แล้วมั้งอะ ออกจากมุมได้แล้วมั้ง นะครับ อัปเดตให้ FC ดูเรื่อยๆนะครับทีนี้นะ คือจัดสรรแบ่งเวลาให้ได้ลงตัวแล้วก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับไม่ว่าช่องลุงเดียหรือช่องป้านางนะครับ เด็กๆแก๊งสี่ขาของ FC ยังอยู่ดีมีแรงกันทุกคนนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ ไม่เจ็บไม่ไข้ใช่ไหม ใช่ไหมหญิงเล็กอ่ะ <laughs> ยังไงเออนอนไล่ไก่อยู่บ้านนี่แหละเออนอนตากพัดลม นะ เออ เดี๋ยวแม่มาแม่น้องมานะ ปิดร้านก่อนเข้าใจไหม โอเคนะครับ FC สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวลุงเดียกลับไปที่ร้านต่อนะครับป้านางอยู่คนเดียว ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ยังให้กำลังใจติดตามเหมือนเดิมแล้วก็ ขอให้ FC ทุกคนร่ำรวยความสุขร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม